ทุกคนเดินทางกลับแล้วนะคะ มาดามโพก็จะเดินทางกลับเช่นกันเนาะค่ะทุกคน เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ
จานี่ไม่เอาหรอกจาอะไร
ไม่ใช่ของหนู ทุกคนเดินทางกลับแล้วนะคะ เฮ้ย
เด็ดได้วัดบ่ได้เมื่อหรอบัดนี้
แต่หนู
ครับดีๆน้อง
ถ้าเมียแน่ <laughs> แต่ในทีมเมียมาสันนะคะ เดินทางกลับทุกคนแล้วนะคะ ไปทุกคนกลับนะคะไปไปไปกลับแล้วกัน ปึ๊บ <laughs> ได้ค่ะ กลับแล้วนะคะทุกคนวันนี้มาดามโพก็อยู่กับทีมงานจน เอ่อกลับนะคะ ป้าโทไปใส่โน่บัดนี้ แล้วนะคะ ใส่โน่ในโพพี่นี่ป้าโท นี่ อืม ฮัลโหล ทีมงานกลับกันทุกคนนะคะ จ้า โอ้
เอาไอ้ป้อยดิ
ตามหลังมาไอ้โป้ยตามหลังค่ะ ใช่ ฮะ
ไปไปก่อน ไปก่อนไปก่อน
<laughs> ฮิว
เลย
เต็มที่กับชีวิตอ่ะ
ไปหวาน
Yes.
ไปแวะบ้านเด็กๆกันนะ
นะ เดินทางกลับบ้านนะคะทุกคน ยังปวดฟันไม่หายเลยนะคะตอนนี้นะคะ ปวดมากเลยแต่ว่าทนเอานะคะ
นั่งรถเลย
เย้ Yes.
รถนั่งข้างหน้าอย่าวิ่งนะ ระวังรถเด้อ
ในโพธิขับ จะไปนิดนึงนะคะ มาดามโพตามหลังนะคะ ในโพธินี่ผู้เชี่ยวชาญด้านขับรถนะคะซาเล้งนะคะ มาดามขับบ่เป็นนะคะทุกคน แห้วไหม เจ็บฟันยังไม่หายเลยนะคะทุกคน โห ตามมาติดๆนะคะ ไปหาเด็กๆก่อนนะคะ อันนี้ไปหาน้องโซดานะคะ แล้วก็ทีมงานเด็กๆนะคะ ไปไหนเนาะเด็กๆไม่เห็นเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
วันนี้เลี้ยงตื่นเต้นเหรอ
อืมทีมงานนะคะ
ใส่ชุดอะไรสวยจังเลยน่ะ ฮะใครซื้อชุดให้น่ะเตย เป๊ะนี่มึงมาจอดนี่เขาจะเล่าอยู่หัน
ทีมงานก็มากันทุกคนนะคะ
เตยใครซื้อชุดให้ทำไมสวยจังเลย
พี่โซดาให้ อืมค่ะ
ข้าวหอมใครซื้อชุดให้น่ะ ฮะ ใครซื้อชุดให้หนูอ่ะ เพิ่งตื่นหรือเปล่า
<laughs> ให้มานั่งรำมาดิ
แต่ละคู่สอน
นางรำนะคะ
ได้คู่สอน ยายลีลา
นั่นเด้ครูเด้
ครูนั่นเด็กครูอ่ะ
นั่นเด้ครูโซดานั่นเด้
ครูโซดาหันได้สอนหัน
อืม
เอาไปยืนต่อแถวไปเตยตาล
เอาแม่ล่ะตาล
งานนี้ขอดูอย่างเดียวนะคะ
ลีลามาเอานี่ไปสิ
ไปตั้งตรงโต๊ะนั่นไงลูก
อ่าตั้งขบวนอันนี้จะรำเพลงอะไรวันนี้
เอาไป วันนี้ครูโซดาจะสอนตัวรอแต่งตัวถ่าลุงนายลาล่านุ่งสิ้นไหมยายได้หันได้
โอ
บอกเพิ่น
สิ้นไหม้สุรินทร์ได้หัน
ด้วย
เพิ่นเฮ็ดเวียกท่านได้แล้วเพิ่งแล้วเมื่อกี้นี้ก่ออิฐ
โอ้วันนี้แต่งตัวแล้วดูขึ้นมากเลยทุกคนเลย
ยังบ่แล้วได้ตอนเพิ่นโทรน่ะ
น่ารักทุกคนเลย
น่ารักมากเลย
เอาตั้งท่าตั้งท่าตั้ง
อัน
เอาข้าวหอมยิ้ม
ดีๆ
เอาพนมมือไหว้ก่อนลูกอันดับแรกเออไหว้แขกท่านผู้ชมก่อน
สวยๆสิ เอาพนมมือไหว้ก่อนค่ะ
โซดาตั้งใจลูก
แต่หนูจะไปเป็นดาราจะมาทั้งหลัง
มาพี่พนุ
เอามา
จะบังจะบัง
เออ
ตีมันหน่อย
อ่ะ
นี่
น้อยเขาฉลาด
เขาลำแบบนี้นะ
เขารู้จักลำต่อแคนได้
ดีกว่าเขาไปอย่างอื่น
วันนี้รู้สึกเหมือนเด็กๆจะแต่งหน้าด้วย
เขาคือบ้านคุณได้เด็กน้อย
ยายหาแนวแต่งหน้าบ่เห็นไม่รู้มันไว้ใจ
แต่งหน้าเลย
ยายก็ดี บอกก็ชอบอยู่มดมือได้แสดง
มื้อนี้นะ
ผู้ผู้ฝึก
เออ
บ่
คือว่า ไปอยู่แถวหน้า
เพราะว่าโซดาไปเอาท่าลำใหม่มาสอนหันเด้
น่ารักมากเลยเนาะ ดูดูเด็กๆหน้าตาผ่องใสมากเลยวันนี้
ใช่ค่ะ
สวยๆค่ะ น้องยังไม่ถนัดกับดูพี่ น้องออมกับโซดาเก่งแล้ว
ส้นตะนูเลย ส้นตะนูตะนูตีนกาเด้
เมาแล้ว
บ่มือมือนี้มืดมือบ่
เพราะว่าครูโซดานี่เอามาแล้วจากโรงเรียน เอาวิธีสอนมาแล้ว
ยิ้มด้วยนะคะนางรำยิ้มด้วยนะ
สวยๆลูกยิ้มสวย โซดาแต่น้อย
มีนักยิ้มยิ้มได้เปรียบ เอา กัน
เออมาดามมาดามไปรำเลย
ไม่เอา
มาดามก็ขั้นแขวอยากรับกับเขา เสียดายไม่ได้ซ่อมเน
มุงขาคนเทวามนต์สิบหกสันฟ้าสิบห้าพระธรณี แปดทิศามนต์มาเทวแดนดินคุณท่านหยดยินแก้มยินดังกังวานหุยทองสังดังสดานทรัพย์สินเครื่องบริวารมาพันผู้ยา หวังถวายพระพรชัยแก่นแก้วประชา ด้วยข้า ว่าเชิญเทพให้ท่านดำเนินลงบนพิธี สวดเส กาดนี้เพื่อถวายองค์สมเด็จพระกนิษฐาของชาวไทย
น่ารัก นี่ก็ โดดเด่นหมดทุกคน อยากมีรักตัวเองนะท่าน น้อง คนคนนี้นะตัวน้อยๆกว่าเพื่อน ถ้าไม่ยิ้มเนี่ยน้องก็จะหน้าแบบ ถ้ายิ้มเนี่ยน้องก็จะ หน้าแบบ เริ่มจะสดใส ยิ้มสิลูก ยิ้ม
คำพรจากฟ้าถวยราชคำพรจากฟ้าถวยราชพระไทยทั้งชาติเสียระวาทินดีเจริญสุขเจริญยศปรากฏสีเถิดองค์วิสิตสินราชวงศ์จากดีไทยสีสีน้อมพระจอมไทยไต่ฟ้า
เด็กๆตั้งใจมากเลยนะคะ อยากให้เราดูการรำนะคะ
สีสีน้อมพระจอมไทยไต่ฟ้าละอองธุลีไฟฟ้าประสาให้ทรงช่วย
สุดยอดเลยนะคะนำทีม นำทีมโดยน้องโซดานะคะทุกคน
เมืองศรี
<laughs> น่ารักมากเลยนะคะ
มาลีจอมไทย
คลิปนี้มาดามโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
ในพระองค์
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เจริญยิ่งเอ
ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ
พระองค์ดุจดังน้ำค้างฉลมน้ำทิพย์ คือสายทานแห่งวิถีที่หลอมรวมชีวิตของชาวไทยให้อยู่เย็นเป็นสุขขอถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
นี่แหละแอบโทรมา
ขอพระองค์ท
ตอนกลางคืน
<laughs>
รงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ
น่ารักนะท่าน ซ้อมลำ มาเพื่องานนี้ อันนี้คืออันนี้ไม่ลำเหรอ อ๋อน้องเป็นผู้ชาย
หนึ่งเดียว หนึ่งเดียว
สีกระปั้น
หนึ่งเดียวของพระเอกนะคะ
จบเพลงแล้วก็สวัสดีค่ะเนี่ย
น่ารักมากเลยนะคะ